เฮ้ นี่ทุกคน <laughs> เสร็จเรียบร้อย section 1นะ วันนี้เรามาเริ่มต้น section 2ถุงที่2นะก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ กับมอไซค์นะเมื่อคืนล่อเข้าไปเช้าอ่ะ ต่อเลยแต่คือแม่งโคตรดีเลยอ่ะดูโซ่ดิ คือแบบ พอเห็นปุ๊บ นี่เห็นป่ะลูกสูบหมุนด้วยเห็นไหม โอ้โหโคตรเท่เลยเนี่ยคือแบบใครมีลูกมีหลานนะคือฝึกไม่ได้บอกให้ต่อแบบ skill แบบลึกๆแบบนี้มันมีหลายรูปแบบนะเป็นตัวตุ๊กตุนอันเล็กๆเงี้ยเฮ้ยผมว่า หนึ่งเนี่ย มันฝึกเรื่อง การสังเกตนะเพราะว่าตัวต่อเนี่ยมันมีเหมือนกันแต่คู่มือของมันขนาดผมดูแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันต้องใช้การสังเกตว่ามันมี ปุ่มกี่ปุ่มการสีอะไรการหัก ข้อสังเกต มันจะทำมาให้หมดมันจะ ช่วยสร้างจินตนาการของเด็กได้นะอันนี้คือแนะนำใครมีลูกมีหลานผมว่าเฮ้ยแม่งโอเคอ่ะคือ การจัดการในเรื่องของสมองเนี่ย ดีมากนะฮะแต่คือว่าอย่างเราแก่ๆแล้วผมว่ามัน เฮ้ยมันเพลินผมบอกเลยเฮ้ยมันเพลินนะคือมันดีอ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้ทำต่อนะฮะก็ หลายเรื่องหลายราว เดี๋ยวถ้าสนุกอีกเดี๋ยวจะไปจัดมาอีกนะครับผมนะฮะก็เอามาป้ายยาทุกคนแต่คือว่ามันเป็นมันเราได้ต่อด้วยแล้วก็มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะฮะเราก็เลือกเอาที่เราชอบอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เสร็จแค่ไหนเดี๋ยวมาโชว์นะก็น่าจะประมาณ 2-3 วันนะก็เสร็จนะ ไปขออนุญาตทำต่อนะครับเริ่มสนุกเริ่มอินนะฮะเฮ้ยมันมีงาน ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์พาไปดูดีกว่ามันมีอะไรนะจ๊ะ แล้วก็ พรุ่งนี้พาไปที่เดอะฮับนะฮะ โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยตอนจะตี 1แล้วนะจะเสร็จกี่โมงก็ไม่รู้แต่คือวันนี้นอนไวเพราะมีถ่ายงานพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้จ้ะบ๊ายบาย Good night
คือแบบมันคือแม่พระเอกนางร้ายอะ
Day 2.
โอ้ทุกคนนะครับ วันนี้หลังจากที่เมื่อคืนนี้ประกอบเสร็จไปแล้วนะครับเฮียก็ไม่ได้เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะแต่คือว่า วันนี้ไปทำงานทั้งวันเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพราะว่าวันนี้มีไปเดอะฮับนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะเป็นคลิปที่ ไปถ่าย อีกครั้งหนึ่งนะที่เดอะฮับรังสิตคือมีร้านเพิ่มขึ้นแล้วก็ เราได้สปอนเซอร์จาก ห้างเขาด้วยนะครับผมแต่คือว่าวันนี้เฮียยุ่งมากไม่ได้ถ่ายแล้วก็คือว่าไปถ่ายคลิปทั้งวันเลย แต่คือว่าอีกอันนี้มาอัปเดตก่อนละกันนี่ เห็นไหม โคตรเจ๋งเลยนะ ประกอบ2คืนน่ะได้เท่านี้คือแบบหมดไปประมาณหลายร้อยชิ้นแล้วนะฮะแต่วันนี้จะประกอบ เป็นคืนที่3นะฮะ แต่วันนี้จะมาพูด ให้ทุกคนได้ฟังจริงๆแล้วคงไม่ได้มีอะไรมาก ก็ วันนี้ได้รับประสบการณ์ตรงนะเฮียไปถ่ายคลิปมาที่เดอะฮับเสร็จแล้วก็กลับมาที่ร้านเฮียคือที่ออฟฟิศ ก็นั่งอยู่หน้าร้าน ปรากฏว่าไปเห็นเด็ก2คนเด็กตัวเล็กๆเลยนะไปดูคลิปนี้ก่อนนะเฮียถ่ายด้วยมือถือนะเพราะว่า มันเร็วมันไวมากคืออยากให้ดูความน่ารักไปดูก่อนแล้วกันนะคลิปนี้นะฮะไปดูครับชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ชื่อคีระครับ
ฮีระเรา
เอครับ
นี่ ตัวเล็กๆมีการส่งกันดั้มให้น้องด้วยเป็นไง จ้าบไปเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ มาใครเนี่ย
มาคนเดียว
มาคนเดียว
มากับหนูด้วย
เอ้ยมาจากไหนมากันแค่นี้เหรอ
ใช่
เอาติ๊กเกอร์ไปนะไหนมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย1 2เอ้ยถือด้วยถือด้วย นี่ เป็นไง เป็นไง คือ เด็ก2คนตัวเล็กๆนิดเดียวอ่ะทุกคน หิ้วถุงมา คือ ตื้นตันใจนะ ถุงเซ็นทรัลถุงกระดาษเซ็นทรัล เขาเก็บเงินเว้ย เขาเก็บเงิน บ้านเขาอยู่เขาบอกว่าบ้านอยู่ ฝั่งตรงข้ามห้าง ที่เฮียอยู่เนี่ย เฮ้ย จากในคลิปไปแหละถามว่ามายังไง มากันยังไง เดินมาครับมากันสองคน คือ เด็กตัวแค่นี้ มีความคิด ขนาดนี้ได้ยังไง นะ เก็บเงิน GUNPLA เนี่ย เขาไม่ได้ไปซื้อที่อื่นเลยเขาเดินมาแล้วไปซื้อในห้าง ซึ่งแม่งมีราคาที่แพงกว่าทั่วไป SDW World Hero ตัว Surgeon v e r Buster Gundam ตัวเนี้ยถ้าเกิดซื้อในห้างอยู่ที่ประมาณ300หรือ330เลยมันแพง แต่เขาเอาเงินของเขาอะที่จะกินขนมอะ เงินของเขาที่จะได้ซื้อหรือว่าเขาอยากได้GUNPLA เขาน่าจะซื้อ แล้วเอาไปเล่นเอง เฮียนั่งอยู่เด็กเดินไปที่ในร้านแล้วไปเจอพี่ทีมงานของเฮียเขาบอกเฮียอยู่ไหนเขาตะลีตะเหลือกเลยเอาถุงมาให้ ให้น้องครับ ผมตอนแรกผมไม่รู้แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เอา บอกว่าเฮียนั่งอยู่หน้าร้าน เฮียก็ งงๆอ่ะ มาถึงก็บอกให้น้องครับให้น้องครับ เฮียก็ยังอึ้งอยู่นะก็เลยถามว่ามาไงมากับใครเขาบอกว่ามากันสองคน วิ่งกันมาแบบขอถ่ายรูปด้วยคือแบบโอบไหล่เขาอะตัวเปียกอะเดินมาจักรแล้เปียกเลยเสื้อเปียกเลยคือรู้เลยว่าแบบโอ้โหพลังงานตัวเขาอุ่นมาเลยร้อน ทำไมให้น้องอะไรยังไงก็ถามว่าผมอยากมาร่วมสนุกครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือ น้องสองคนนี่แบบ คือยอมใจอ่ะบอกได้เลยว่า ต้องขอบคุณ น้องสองคนแล้วก็พี่ๆ ที่เอามา แต่คือว่า มันเกินสิ่งที่ คาดคิด เกินสิ่งที่แบบ แต่เด็กสองคนนี้ทำให้เฮียมีความรู้สึกว่า ตัวเอง ยังต้องเจียดเงินของตัวเองเนี่ยเอามาแบ่งปันน่ะ เฮ้ยเราทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ เราเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กได้ถึงขนาดนี้เลย ผมพูดไม่ออกนะ แต่ก็ขอบคุณทุกๆท่าน ที่อย่างน้อยเนี่ย ดู มี การร่วมสนุก หรือ ไม่ได้ร่วมสนุกหรืออย่างน้อยทุกคนได้ดูมีความรู้สึกว่าก็ได้สนับสนุนผมหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนที่ ยังไม่มี เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคน ไม่ว่าคนที่มีกำลังซื้อหรือไม่มีกำลังซื้อ ตัวผมเองก็ คิดว่าพยายามทำไปเรื่อยๆทำไปให้มันดีที่สุด ผมรู้ตัวผมเองว่าบางทีผมก็กวนส้นตีน แต่มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เรายังมีคนที่ติดตามเราอยู่ หลากหลาย ผมจะเปิดกะลา ของผมให้มากขึ้น แล้วก็พยายามทำ ในทิศทางของตัวเองให้มันดีขึ้น วันนี้คงไม่ได้มีอะไรพูดมาก แล้วก็พยายามตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่เราชอบไปเรื่อยๆมันอาจจะไม่ถูกใครถูกใจใครไปซะทั้งหมดหรอกครับ แต่อย่างน้อยเราเป็นส่วนหนึ่งที่รันให้มัน มีอะไรดีๆให้มันเกิดอะไรขึ้นดีในสังคมในสิ่งที่เรา อยากทำ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากบางคนก็อาจจะ เฮ้ยมาพูดอะไรแต่อย่างน้อยผมมาพูดถึงเด็กสองคนมาที่มาในวันนี้ อายุ10 ขวบเองมั้ง แล้วก็น้องสองคนที่ดูอยู่ครับ คอมเมนต์มาที่เฮียแล้วมาหาเฮีย หรือ inbox มา ถ้ามีโอกาสมาหาอีกนะครับ เฮียเตรียมของไว้ให้ ตอบแทนกับน้ำใจที่ เอ็งโคตรมีน้ำใจ ทั้งที่เอ็งก็ยังเป็นเด็กอยู่ มันไม่ต้องมี ผลลัพธ์อะไรที่ดีมากมายแค่นี้ ผมก็รู้สึกดีแหละ ได้รับพลังงานดีๆ เราก็ happy happy มากๆนะฮะ อ่ะก็ถึงว่าขอบคุณทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ก็พูดมาเรื่อยเปื่อยนะครับ อย่าว่าอย่างงู้นงี้เลย นานๆจะมาพูดแบบนี้ สักทีหนึ่ง แล้วก็ได้กำลังใจ จากเด็กตัวเล็กๆ2คนนี้ มันแทนคำพูดได้เยอะมาก แต่จิตใจเขา สุดยอด นะฮะโอเคก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวจะ มีงานที่เซ็นทรัลเวิลด์เฮียก็จะไปถ่ายคลิปให้ดูว่ามีงานอะไร น่าจะเป็นงานทอยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เอามาให้ดูเฮียก็ไม่รู้ว่ามันมีถึงวันไหนนะฮะแต่อย่างน้อยๆ ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอ้า คืนนี้ก็มานั่งประกอบใหม่นะ คืนที่3ถุงที่3นะฮะ มีทั้งหมด5ถุงตั้งแต่ทำ5วันเลยปะโทนะ แต่ก็เริ่มอินกับมันในเรื่องของ ตัวต่อเลโก้ แต่คือว่าไปหาอะไรที่มันเจ๋งๆกว่านี้ยังหาไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดูในแอปพลิเคชัน Lazada นะฮะ มีใคร ไปตามเฮียมั่ง ผมบอกได้เลยว่า เฟี้ยวเงาะกระเพาะแพะเลยปะโทเอ้า คืนนี้ขอประกอบกันแล้วเจอกันพรุ่งนี้อีกที Vlog Daily แล้วก็รีวิว GUNPLA ทำเสร็จหลายคลิปแล้วต่อช่วงนี้ขอลงคลิป Vlog ไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม Good night ครับ สวัสดีครับ